ป๊าด เป็นไปได้จั่งใดครับพี่น้องเอ้ย เข้าคู่ครับพี่น้อง เอ้ย ปลาข่อกับปลาดุกว่ะ ลุกลุก อู้ ป๊าด มึงเอ้ย
ปลาหยัง
ของแท้ สุดยอดเลยครับผมมื้อนี้ โอ้ย แล่นแล้ว <laughs> ทานหนัก บรรยากาศรอบเช้าสีสวยเติบครับ มื้อใหม่ๆ อีกแล้วนะครับ มื้อนี้ มายามจั่นอีกคือเก่าแล้วพี่น้องเอ้ย หลังนั้นเป็นไงวะ โอ้ หลังนั้นบ่ลั่น เอ้า มื้อนี้เปลี่ยนแผนครับ เปลี่ยนนายพราน มากับพรานหนึ่งนะครับ เบิ่งตะทงมาใส่ปลาโลดไป พรานหนึ่งเข้ามา ไปลุ้นไปเบิ่งนะครับพี่น้องว่ามันสิถืก ว่ามันสิหมานหรือไม่มื้อนี้ มื้อวานนี่มากับพรานเก้านะครับ มื้อนี้มากับพรานหนึ่ง หลังนี่ดิหมานมื้อวาน เฮ้ย ลั่นเสยวะ ลั่นอีกละหนึ่ง มื้อวานนี่ก็ลั่นดิ
มันก็ลั่นเลย
เออ อุ้ย เด็ดแท้วะ อุ้ย แน่นอน แน่นอน มื้อวานนี่ให้พรานเก้าลงยามนะครับ มื้อนี้คือสิเป็นเจ้าของน่ะ เอา ถือกล้องให้แน่ คือเจ้าของมาจริง เอา ถ่ายลงไป มื้อนี้พรานหนึ่งถือว่าเป็นมือใหม่นะครับ ยังบ่ทันได้กล้ายก เอา มาลุ้นครับผม ลุกลุก เฮ้ย มีโตเว้ย เฮ้ย มีโต เอา ได้ลุ้นครับผม
โอ้ ปลาหยัง
เห็นบ่ เฮ้ย มันเป็นลายๆ ว่ะ อู้ ปลาข่อ สีมา
เฮ้ย
อุ้ย
อุ้ย
ปาด
สองตัว
สองตัวบ่ อู้ สองครับผม ปาด เป็นไปได้จั่งใดครับพี่น้องเอ้ย เข้าคู่ครับพี่น้อง เอ้ย ปลาข่อกับปลาดุกว่ะ เฮ้ย เฮ้ย แน่นอน มาตรฐานครับผม ปลาข่อกับปลาดุก เอา ถือ
มันจักโมงอยู่ มึงนั่นกะสิลั่นเนาะ
เอา ถ่ายให้แน่ ลุ้นกันครับผม อุ้ย ได้การเลยวะ โอ้ย พรานเก้าคือพลาดแท้มื้อนี้ อุ๊บ อู้ อุ้ย อุ้ย สองแต้ม สองแต้มบักใหญ่ โอ้ย เฮ้ย เหยียบเหี่ยวะ แง่งเบิ่งอีก <laughs> ตากล้องอยากเบิ่งเองครับผม เดี๋ยว เดี๋ยว เอาไหม มันบ่ออกว่ะ อุ้ย ตัวใหญ่แล้วนี่ก็ได้ เอาไหม ซุบเขาดีๆ กันนะ โอ้ คือมันแต่ว่า อึ๊บ อุ้ย อู้ พลาดหนึ่งเอ้ย สองแต้มบักใหญ่เลย อู้ย แน่นอนครับผม มาทัน อู้ย เสียเก่าบ่มา น่าเสียดาย พลาดไป เอ้า กำเอา เอา ขออนุญาตใส่ครับผม อุ้ย โชว์ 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 บักใหญ่เลยครับ อู้ย สองตัวนี่โลได้ แน่นอนหนึ่ง เอ้า มากับพรานหนึ่งมื้อนี้หมานเนาะพี่น้องเอ้ย สุดยอดครับ สุดยอดครับผม เอาละครับผม เจอของแท้ อุ้ย แบบมัน สองตัว สุดยอด สุดยอด ขอแสดงความเสียใจกับพรานเก่านะครับมื้อนี้ พรานหนึ่งหมานแล้ว <laughs> สุดยอด เอาเลยอีกหลังหนึ่งครับผม เพราะว่าที่ผ่านมาอีกสี่หลังนั่นบ่ลั่นเลยนะครับ มาลุ้นหลังสุดท้ายบัด มันก็หมานแต่หลังเดียวอีหลี บรรยากาศมันแล้งพี่น้อง ฝนบ่ตกจักเทื่อ เอาลุ้นอีกหลังหนึ่ง หลังอยู่นี่เป็นไง เฮ้ย ลั่นวะหนึ่ง ลั่นวะ มา เอาลุ้นอีกหลังครับผม หลังนี่ก็ถืก โอ้ ลั่น <laughs> มดกัดวะหนึ่ง อู้ ซอยบ่ได้ มึงต้องหาหม่องบ่มีมดเอา ลุ้นก่อน อันดับแรกลุ้นก่อน มันสิเป็นปลาบ่ ลุกลุก อู้ ปาด หนึ่งเลย
ปลาหยัง
ของแท้ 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 เปิดแฟลชดิ อยากเห็น เปิดแฟลชน่ะ
แฟลชใด
โอ้โห ตก
แฟลชใดผู้
ของแท้ เอ้า
เกือบเด้
เบิ่ง เอามาโชว์ครับผม เอามาโชว์เลย เห็นปะ แทนแทน เอ้ย บักใหญ่ครับผม เอามา กล้องมาเบิ่ง เปิดได้แล้ว เอา คุณนะ อุ้ย ไอ้ช่อนใหญ่ครับผม สุดยอดอีกแล้ว อุ้ย เอาหนึ่ง มดกัดบ่ เดี๋ยวอีกแป๊บเดียวก็แล้วแล้ว มันยืนไทยอยู่หม่องเก่านี่เด้อ อู้ได้รุ่นครับผมหมักย่างจังเลยสุดยอดสุดยอดเมื่อดี โอ้พานหนึ่งโตน้ำโชค <laughs> เดี๋ยวเอาไปใส่ถุงกัน อึ๊บ
ขึ้นได้เนี่ย
ฮะ
ขึ้นไป
หมดกัดบ่มาอยู่พี่ก็ได้แล้ว หมดกัดพันหนึ่งครับผม เอา อุ้ย บักไซโล ใส่โลเลย เอาใส่ไว้กัน เป็นไงพานหนึ่ง หนักวะ
หนัก
เอ้ย สุดยอด เอ้ยไป หมดก็มี สุดยอดเลยครับผมมือนี่ โอ้ยแล่นแล้วหมด <laughs> ทานหนักเอาเทวังหนึ่ง เอามาเทวังเดินเลยเฮา เทลงเดินนี่เลย หมดบ่ โอ้ย มือไม่ครับผม ฮึดเอ้ย ปาดปาดปาดดุกดุกใหญ่ ใหญ่ลีนะครับพี่น้องผมพูดนะ อุ้ยปักมือ แต่ว่าเป็นปลาดุกพิการหางขอด อุ้ยกำแตกเลยพี่น้องเอ้ย ปลาควาตัวนี้ใส่โล่ขึ้นนะครับมือนี้ พูดอ่ะอุ้ย สุดยอดสุดยอด นี่เขาคู่เลยครับว่าหัน สงสัยมันหลงเพจ <laughs> เจอเขาคู่สงสัยหลงเพจนะครับพี่น้องผม เอาได้กันนะครับพี่น้องมือนี่ 2-3 แต้มอุ้ยคุ้มค่าขนาด สุดยอดปะสุด
หัวแตก
เออมันต่ำจัน สุดยอดแล้วนะครับ อันนี้สิ จัดเมนูครับมือนี่ตัวนี้สิขังไว้ แต่ว่าตัวนี้สิให้พานหนึ่งเอาวะ นี่ว่าตกไปตกปลายากเลยมือนี้พานเก่าบ่ได้นะครับพี่น้องผม มือนี้พานหนึ่งมานำได้เสย อุ้ยอลังการ อุ้ย เอา เอ้ยสุดยอดสุดยอดสุดยอด เอาพี่น้องผมฝากพี่ตอนน้องไว้ซ้ำนี่ละมือหมานมือบ่หมานครับหาอยู่หากินก็ได้ แต่ว่ามาหมู่ว่านนี่ก็พานเก่าก็ได้ปลาสลิดไป2 โต เมื่อนี้มาหมานได้3เลยวะ เอ้ย เจ้าครับผมเอาจังพบจังพอกันไหมพี่น้องเอ้ยอายุมันขวัญยืนพี่น้องสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยโชคดีโชคมัน อย่าเจ็บอย่าจนกันสู่ขู่สุขคนตลอดปีตลอดไปสวัสดีครับผม ฮุบแม่ มาจับมาใส่ถุง